น้ำอ้ายก็ต้องย่านหยังย่านเดียว
ห่วงน้ำย่างลวกคันแท้นา
โอ้ย
<laughs> อันฟิลเตอร์หนาคือฝรั่งอะไหม บัดนี้หนาจังตึงกันไหม
หมอที่เป่าแล้วไป
อย่าหาฟิลเตอร์ก่อนนะทุกคน เอ้ย เอออันนี้ก็ได้
ผมได้ไม่อ้ายใกล้เดี๋ยวมันพูดอนุวัฒน์เห็นค่า2-3 เทื่อก็ได้
ต้มแห้งก็ยัง
เรา ปุกลิ
แซ่บครับ อาร์ต ถ้ากินผู้เดียวเนี่ย
ไขมันมัน
ถ้ากินผู้เดียวสองจาน โอ้ยให้กินนะคะไอ้ นอนเพิ่งตื่นตอนทุ่มเท่าไหร่อะ
มันคือ
ทุ่มครึ่ง ตื่นทุ่มครึ่งแล้วก็ สั่งปลาเผาไว้นะคะ อยากกินส้มตำพี่เปิ้ล
ตะกี้ ตะกี้กางเกงกับบ่หลงกางเกงก็เลยมาหลงเราอยู่นี่ ก็มาซื้อข้าวเหนียวที่บาทแล้ว ว่าจะขอไปนุ่งให้กับบ่กล้า
ขอบคุณพี่วันลี ส่งดาวให้เจ้าเดียวขายก้อยแจงถึงเสมอขอบคุณค่ะ สวัสดีพี่โอค่ะ มากินข้าวพี่ สวัสดีแฟนตัวยงทุกคนนะ มาเพ่งอ๋อโอ้ยกะละว่าคิดฮอด MV ออกประมาณ เดือนพฤศจิกายนนะคะ เมื่อคืนสวยมากไหนใครได้ดูเมื่อคืนบ้าง ขอบคุณค่ะพี่ดา ทีนี้ว่าในทรงรูปเห็นอยู่ ไม่ได้โพสลงเด็ก
คือไม่มีนิว มันพากันมันเสียงกันบอล
ห่ออะไรบ้างห่อนี้ไหม
โอ้โห
ลาบหมูแล้วก็ปลา ดู YouTube อยู่ขอบคุณค่ะ เบิ่งเสมอด้วย FC FC น้องแอนพี่ต้นขอบคุณค่ะพี่ต้น ครับสวัสดีน้องนิว ขอบคุณดาวด้วยนะ FC ทำไมคนดูน้อยจัง หรือว่ามันดึกแล้ว
ที่หาทุ่มแล้ว
หรือว่ามันไม่แจ้งเตือน
มันดึกแล้ว
สวัสดีพี่ออฟ
มันตกคนกับที่นอนเลย
อัน ได้ยินพี่ตีบอกว่าน่าจะไลฟ์28เดือนนี้ EP 2ใช่ไหมเธอ
อืม ใช่ จะจ่อ อีก8 มื้อ นัดกันตลอด
ค่ะ แซ่บหลายพี่น้อง คือแอนอยากกินตำบักหุ่งพี่เปิ้ลแบบ มาหลายมื้อแล้วอะแต่แอนติดงาน แอนอดเอาบัดนี้แอนก็เลยแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะรอวันหยุดก่อนแล้วก็ค่อย จะกิน น้องแอนมีช่อง YouTube 2ช่องค่ะ
อืม
สวัสดีทุกคนนะคะตอนดึกนะคะ ฝนตกด้วยแต่ว่าออกมากินข้าว ก็จะโอนให้พี่เปิ้ลเนี่ย สวัสดีแม่นิดขอบคุณพี่ดูสิตด้วยนะคะส่งดาวให้12เจอกัน รอครับ ขอบคุณนะคะพี่
บอกไปตัวต่อมันอยู่ในหันได้ ตัวซ้ำไหนต่อ
เอาอีกไหมพ่อ
บ่แม่นเว้าแทนไปทัวบัดนี้บ่แม่นแล้ว
เจ๊โด่ง
จะฟ้องเป็นเนาะ
เจ๊โด่งน้อย
หนูเป็นเด็กหนูยังชอบเลย
เอาไว้คนดี
ต้องเตยฟังแน่โอ้กินของแต่อิ่มค่ะ
แรกชนะเลย
พรุ่งนี้พี่แอนไปงานไหนมาโอ้ยไม่ยินัด ไปค่ะพรุ่งนี้ไปงานกับบอสโจ งานด่วนที่จริงพรุ่งนี้เราจะหยุด แต่ภารกิจเยอะมากเลยพรุ่งนี้ ไปวัด ทำเล็บ ไปงานต่อ
ถ้าปีมาเลยครับ
ไม่ใช่28ค่ะเห็นน้องตีบอกหลังวันเกิดน้องอ๋อ ไม่มั่นใจค่ะไม่หนูอยู่กับพี่ตีจนเช้าเลยนะเมื่อเช้าแต่ว่า
ต่อตัวเท่าไหนคุณเอาว่าตัวเท่านี้ผู้ชายว่าตัวเท่าแขน
ฉันสื่อบัตรดู มันหลายงานอยู่ดอกค่ะแต่ว่า
แต่
ก็ไม่อยากให้พลาด
เป็นของมันว่า
แต่ละงานอย่างนี้แหม แปลว่าอยากให้แบบอันเขาเอิ้นว่าหยัง ติดตามทุกๆไลฟ์จะได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรจะได้ไม่พลาดนะคะ เราจะไปแคมปิ้งสระบุรีโว้ยค่อยบ่ได้ไป
เจ๊โค้งเลยเหรอ
28พี่ตีไลฟ์วันเกิดอ๋อได้ค่ะ หลังจากนั้นหลังจาก28เหรอหนูจะว่างไหมล่ะ
โด่งน้อย เด็กโด่งน้อยเจ๊งโค้ง
ผู้ชายขนาดเขาแข่งที่กันที่เก่าครับ ที่ต่าง
พี่ตังเมลอนเป็นยังไงบ้างโตขึ้นไหม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
พี่พึ่งอยู่ร้านพี่เปิ้ล บอกแกเก็บตังค์ยัง
มีลูกยัง โอ้ย
ฮะ
เขาอยากไปข้างหลัง
อ๋อสวัสดีพี่สวัสดีน้องตอง ติดตามมาจากเจอครั้งแรกที่อุดรสวัสดีค่ะพี่ฟิว
เอามันคือชนะเชียวแล้วมันชนะคู่
น้องบอก
ที่แล้วมันชนะ
อ๋อจ้าได้เลยได้เลยหนูอาจจะแบบ
บางที่มีที่หา
ไม่รู้ <laughs> ยังก่อน
เดี๋ยว
SALL
น้องพี่แอนค่ะขอบคุณค่ะ ตามผลงานตลอดเลย คิดถึงพี่แอนนะคะ
ก็
ที่ต่างให้เกมเลย
ก็ได้พันก็
คือผู้เด็กถ้าเป็นเราก็เรียกว่าอะไรดี
ให้เหรอ
อ๋อพี่เป้สวัสดีค่ะ ได้เลย เพิ่งอิ่มเนี่ยอยู่ร้านพี่เปิ้ลเนี่ย
เจ๊ก่อน
ขอบคุณค่ะพี่อั๋นพี่อั๋นใช่ไหมนี่กทมฝนตกแห้ง ขอนแก่นกับตกแห้งคือกันค่ะ
พี่เปิ้ลครับคิดตังค์
เจ๊ก่อนก็กินเบียร์
เอาอะไรนะกินเพิ่มเอายังเพิ่ม
ก็มีแค่ปลาแล้วก็ห่อนั่นแหละปลาเอาไปให้เขาน่ะเขาจะกินเขาถ้าเขากิน สมัครเป็น FC เขียนใบสมัครที่ไหนคะ อ๋อ ไม่ได้เขียนหรอกค่ะ กลับมาจากขอนแก่นเหงาเลยนั่นไงพี่เป้บอกแล้ว ติดตามผลงานขอบคุณค่ะพี่รถเมย์พี่อันเหมือนง่วงใช่ ชอบเสียงพี่แอนมากเลยยังไงอ๋อครับรักนะคะ วันนี้พักผ่อนนะคะเป็นวันหยุด1 วันนะจริงๆนี่หยุด2 วันแต่ว่า มื้ออื่นกับแบบ มีงานเขาอีกอะ ไม่ได้ไปหรอกค่ะไม่ได้ไปต่างจังหวัดนะ เดี๋ยวโอนให้นะคะ
ขอบคุณครับ
ทุกคนคะหนูนอนเพิ่งตื่นนะเนี่ย แอนนอนหนูตื่นนะเนี่ย แต่ว่าอยากนอนอีกแล้วล่ะ ไม่ พอมาไลฟ์ทุกคนก็ไล่ไปนอนนั่นไหม
มันก็เลยง่วงเลย
ว่าแมน แล้วบ่แล้วคันบ่ไล่ก็ว่า
สีเขียว
เดี๋ยวนอนเดี๋ยวนอน คันไล่ไปนอนจะไปนอนเอาเด้บาดเนี่ย
อืม
น่ะ อีกแล้ว สวัสดีพี่ปุ๋ย อ๋อมันมีน้องทักมาบอกว่าไลฟ์สดหน่อยก็เลยแบบ ไหลครับพี่ จวงอยู่นี่แหละค่ะพี่บิ๊ก ออนซอนแอนอดีสวยแบบธรรมชาติ ธรรมชาติโหด
เออ ทุ่มจะไปเนี่ย
คิดถึงชมพู่
ผมแบบหมายถึงว่า
พี่กับพี่ใหม่อยู่ด้วยกันเหมือนตลกมากชอบเลยสวัสดี FC จากอุบล เมียนหมายเลขบัญชีพี่เปิ้ลบ่
อืม ต้องสอบถาม
ไปแล้วค่ะไปแล้วเดี๋ยวพอกันไหมเด้อพี่น้องเด้อ ไปก่อนย่ายเอี่ยมอ่อน ขอบคุณทุกคนนะคะหนูไปแล้วนะ